สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock Focus นะครับครบเรื่องทุกเรื่องข่าวเข้าถึงทุกประเด็นการลงทุน วันนี้เช้าวันอังคารที่ สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับท่านกำลังอยู่กับผมชัดปันจิตเวชนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเมื่อวานนี้เป็นวันจันทร์ นะครับ เป็นวัน Black Monday อีกวันหนึ่งเหมือนกันสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็ถือว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะครับ ตั้งแต่เปิดตลาดมานะครับทั้งนี้ก็แน่นอนครับปัจจัยที่เรารับรู้รับทราบกันดีแล้ว แล้วก็ที่คุยกันเมื่อช่วงเช้านะครับ ว่ามีโอกาสที่ดัชนีนั้นจะปรับตัวลงกว่า ห้าสิบกว่าจุด แต่สุดท้ายเนี่ยก็ลงไปเปิดไปในลงไป เก้าสิบ กว่า ก่อนที่จะมีแรงสู้กลับเหมือนกันนะครับ มาแถวๆ หกเจ็ดสิบ จุด แต่สุดท้ายก็ไปไม่ไหวนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ต่างๆมันยังคงมีแรงกดดันนะครับ ก็ทำให้ในสุดเมื่อวานนี้เซ็ตอินเด็กซ์ตลาดหุ้นไทยนั้นปิดปรับตัวลดไปถึง หนึ่งร้อยแปด จุดนะครับ โดยเมื่อวานนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าจุดหกสาม จุดนะครับ ลบไป หนึ่งร้อยแปดจุดหกสาม จุดนะครับ หรือ เจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ตลาดหุ้นไทยนั้นปรับตัวลงแรงนะครับ ก็ถือว่าเมื่อวานนี้วอลุ่มเยอะด้วยนะครับ เป็นแสนล้านนะครับแล้วก็เป็นการขายออกมาของกองทุนนะครับ เมื่อวานนี้จับมือต่างชาติขายนะครับ เมื่อวานนี้กองทุนขาย หนึ่งหมื่น สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทในขณะที่ต่างชาติเนี่ยก็ขายรวมๆ สี่พัน ล้าน ส่วนที่ซื้อไปหนักเลยก็คือรายย่อย หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านในขณะที่โบรกเกอร์นะซื้อไป เก้าร้อย กว่า นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นภาพของตลาดที่ยังคงดูไม่ค่อยดีเลยนะครับต้องบอกแบบนั้นยังไม่ใช่จังหวะซื้อนะครับยังไม่ใช่ขาขึ้นแน่นอนนะครับลักษณะแบบนี้ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่เกิดขึ้นนะเป็น ตัวกดดันตลาดนะครับนอกจากเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสแล้วนะครับโควิด สิบเก้า ที่สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อไปเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารายแล้วนะครับแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยเกือบเกือบ สี่พัน ราย ที่สำคัญเนี่ย ในจีนเนี่ยยังไม่ไม่น่ากลัวแล้วนะครับเริ่มควบคุมสถานการณ์ได้ในขณะที่ ยุโรปนะครับเริ่มเริ่มส่งสัญญาณไม่ดีแล้วนะครับหลังจากที่อิตาลีนะครับล่าสุดเนี่ยประกาศปิดทั้งประเทศแล้วนะครับปิดเมืองทั้งประเทศแล้วหลังจากที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ย เก้าพัน กว่านะครับแซงเกาหลีใต้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่อิตาลีและที่สำคัญเนี่ยจำนวนผู้เสียชีวิตก็เกือบไปถึงสี่ร้อยกว่ารายแล้วถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตอันดับสองรองจากจีนเท่านั้นเองแล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับทางยุโรปเองเนี่ยด้วยวัฒนธรรมของเขานะครับ ก็อาจจะดูเป็น สิ่งที่ล่อแหลมต่อการติดเชื้อจริงๆนะครับโดยวัฒนธรรมการจับมือการกอดกันการหอมแก้มกันเนี่ยก็ด้วยทำแบบนี้ถ้ามันยังไม่เปลี่ยนมันก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ติดเชื้อได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็จึงไม่แปลกว่ายุโรปพอติดเชื้อแล้วถึงได้ลุกลามเร็วนะครับแล้วก็เขามีกิจกรรมที่คนมาอยู่รวมกลุ่มกันเนี่ย เยอะแล้วก็บ่อยนะครับอันนี้ก็ก็เลยทำให้ทางยุโรปเนี่ยตอนนี้ประสบปัญหาซึ่งก็ส่งผลต่อตลาดหุ้นยุโรปด้วยนะครับก็ย่ำแย่เลยทีเดียวตกไม่น้อยกว่าบ้านเราเหมือนกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับในขณะที่บ้านเราเองเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็แรงกว่าภูมิภาคด้วยนะครับแรงกว่าทั้ง นิเคอิแรงกว่าทั้งฮ่องกงนะครับที่ก็ติดลบไปราวๆสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าบ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งนะครับก็เนื่องจากว่าบ้านเราเองเนี่ยหุ้นน้ำมันเนี่ยหรือหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ย มีเป็นหุ้นขนาดใหญ่แล้วก็มีผลต่อตลาดค่อนข้างเยอะนะครับและที่สำคัญปัจจัยที่ส่งผลกระทบนอกจากไวรัสก็คือเรื่องของสงครามราคาน้ำมันหลังจากการเจรจาผลการเจรจาระหว่างกลุ่มโอเปกกับนอนโอเปกในการที่จะลดกำลังการผลิตน้ำมันลงอีกเนี่ยมันล้มเหลวก็เลยทำให้ทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยเปิดฉากสงครามทางราคาน้ำมันเลยทันทีนะครับลดราคาน้ำมันแล้วก็เพิ่มกำลังการผลิตด้วยเพื่อที่จะแน่นอนครับตอบโต้ รัสเซียรวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ตรงนี้แน่นอนครับภาวะที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความผันผวนขึ้นในในส่วนของ supply ของ น้ำมันที่จะเพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาลนะครับพอหลังจากนี้เนี่ยทุกประเทศก็คงจะเร่งการผลิตน้ำมันออกมานะครับเพื่อรักษาส่วนแบ่งการตลาดของตัวเองรวมถึงลดราคาน้ำมันแข่งกันด้วยนะครับตรงนี้ก็น่าทำให้ราคาน้ำมันนั้นกลับมาเป็นขาลงอีกนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะยอมจะยาวนานแค่ไหนนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาราคาน้ำมันที่ร่วงลงก็กดดันภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นอยู่เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ สำหรับบ้านเราเนี่ยเมื่อวานนี้โดนไปเต็มๆนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของตระกูลปตท.นะครับซึ่ง จากข้อมูลเนี่ยเมื่อวานวันเดียวนะครับ Market Cap หรือว่ามูลค่าของกลุ่มทั้งตระกูลปตท.เนี่ยหายไปร่วมๆเกือบๆห้าแสนล้านทีเดียวนะครับสี่แสนล้านไปปลายเหมือนกันโดยเฉพาะปตท.นะครับหายไปวันเดียวเนี่ยสองแสนกว่าล้านแล้วก็ทำให้ วันนี้ปตท.ไม่ใช่หุ้นที่นะเมื่อวานนะครับไม่ใช่หุ้นที่มีขนาด Market Cap หรือมูลค่าตลาดสูงที่สุดอีกแล้วนะครับกลายเป็น เอ โอ ที นะครับเป็น เอ โอ ที ที่ที่ที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับตรงนี้ ก็เป็นภาวะของตลาดนะครับเมื่อวานนี้ปตท.นำโดยพี่ใหญ่เลยนะครับเมื่อวานนี้ปิดไปในยี่สิบแปดบาทลบไปถึงเก้าบาทห้าสิบสตางค์หรือ ยี่สิบห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายใน หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าล้านนะครับในขณะที่อันดับสองเนี่ยเป็นปตท.สผ.ซึ่งเมื่อวานนี้เซอร์ไพรส์นะครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับหุ้นใหญ่ๆแบบนี้ปิดไปเจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ลบไปถึงสามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ปิดไปเนี่ยที่ราคาฟลอร์นะครับอันนี้ราคาฟลอร์ก็เกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านนะครับอันดับสามเป็น ซี พี โอ นะครับลบไปห้าบาทห้าสิบนะครับอันดับสี่เป็น พี ที ที จี ซี นะครับปิดไปสามสิบเอ็ดบาทลบไปในสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์หรือปรับตัวลง ยี่สิบหกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนปตท.กลุ่มอีกตัวหนึ่งที่ลบหนักนะครับก็คือในตัวของท็อปนะครับไทยออยล์เมื่อวานนี้ปิดไปสามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ เก้าบาทลบไปเก้าบาทนะครับยี่สิบหกบาทอ่ายี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบอ่ายี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ขออภัยครับก็ ไม่เห็นบ่อยนักนะครับที่กลุ่มตระกูลปตท.จะติดลบกันถึงไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับและแน่นอนครับลบกันขนาดนี้แล้ว เซ็ต Index บ้านเราจะไปเหลืออะไรนะครับเพราะหุ้นกลุ่มพลังงานถือว่ามีผลการตลาดมากที่สุดเป็นกลุ่มที่มีขนาด Market Cap มากที่สุดในตลาดหุ้นไทยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็ไม่แปลกนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันเดียวนะครับเมื่อวานนี้ ทำให้ Market Cap บ้านเรานะครับรวมนะครับหายไป หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับจาก เดิมเนี่ยประมาณ สิบสี่ ล้านล้านบาทก็เหลือเราตอนนี้เนี่ยล่าสุด สิบสาม ล้านล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่วันหนึ่งเกิดขึ้น ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับไม่ได้เห็นบ่อยๆตรงนี้ก็ จากปัจจัยที่เกิดขึ้นนะครับถือว่าค่อนข้างหนักหนาสาหัสนะครับแล้วก็ยังไม่มีสถานการณ์ที่ดูว่าจะคลี่คลายลงแต่อย่างใดนะครับ ส่วนในขณะที่ ตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับก็ไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะฝั่งอเมริกาอเมริกาในเมื่อคืนนี้ต้องใช้ Circuit Breaker เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่เปิดตลาดมาเพียงห้านาทีเนี่ยดัชนีดาวโจนส์ร่วงไปกว่า หนึ่งพันแปดร้อย จุดแล้วก็ เอส แอนด์ พี เนี่ยลดไปกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยทำให้ระบบ Circuit Breaker ของเขาเนี่ยทำงานก็คือพักการซื้อขายสิบห้านาทีนะครับก็เมื่อคืนนี้สุดท้ายปลายสุดท้ายแล้วเนี่ยดาวโจนส์ก็ปิดร่วงนะครับ สองพันสิบสามจุดเจ็ดหก จุดนะครับถือว่าเป็นระดับที่มากที่สุดนะครับเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่เกิดภาวะวิกฤตซับไพรม์เมื่อปี สองพันแปด หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บ้านเรานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เหมือนกันเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ปิดอยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง จุดนะครับลบไป สองพันสิบสามจุดเจ็ดหก จุดนะครับก็ร่วงหนักนะครับ แล้วก็ จากการที่แน่นอนครับนักลงทุนตระหนกนะครับก็ตื่นตกใจกับเรื่องของภาวะ การราคาน้ำมันนะครับที่ มีการปรับตัวลดลงนะครับจากการตกลงไม่ไม่ได้แล้วก็เกิดสงครามราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยก็ทำให้ราคาน้ำมันเมื่อวานนี้เนี่ยร่วงไปราวๆเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงบางช่วงเวลาเนี่ยระหว่างการซื้อขายเนี่ยลงไปต่ำกว่าสามสิบเหรียญด้วยต่ำสุดนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าประมาณยี่สิบเจ็ดเหรียญกว่าก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับนะครับในของราคาน้ำมันก็กลับมาปิดแถวๆสามสิบเอ็ดเหรียญได้นะครับก็ แต่ก็ยังถือว่ายังอยู่ในระดับต่ำอยู่แล้วก็ยังไม่ได้มีสัญญาณชี้ชัดว่าจะกลับมาได้นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันนะครับในขณะที่ล่าสุดนะครับเราไปดูกันนิดนึง ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับเช้านี้บวกขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับห้าร้อยยี่สิบจุดนะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับส่วนทางด้านตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้นะครับ ก็นิกเกอิยังลงต่อนะครับสองร้อยกว่าจุด เกาหลีใต้ก็ยังลงต่อเหมือนกันแต่ก็ลงไม่ได้หนักแบบเมื่อวานแล้วนะครับฮั่งเส็งก็ลงต่อเล็กน้อยนะครับก็อาจจะมี rebound ได้นะครับถ้าแบบนี้ ส่วนทางด้านราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันนี่ตอนนี้วิ่งขึ้นมาแล้วนะครับอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับหรือบวกขึ้นมาเนี่ย ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเหรียญหกสิบเซนต์นะครับส่วนทองคำก็ปรับลดลงตามระเบียบนะครับ ก็ตรงนี้ก็ยังถือว่าถ้ามองแบบนี้ก็อาจจะยังพอใจชื้นได้บ้างนะครับว่าวันนี้สถานการณ์ น่าจะไม่เลวร้ายแบบเมื่อวานแล้วนะครับวันนี้ตัวของ SET Index เองก็มีโอกาสที่จะ rebound ได้นะครับแต่เป็นการ rebound ในแง่ของ อ่า เพื่อลงต่อหรือเปล่านะครับ หนึ่งพันสองร้อย จุดจะรับอยู่ไหมเมื่อวานนี้พูดหยกๆนะครับหลุด หนึ่งพันสามร้อย แบบง่ายๆเลยแบบไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับหลุดเปิดมาก็หลุดเลยแล้วไม่กลับขึ้นไปเลยนี่อันนี้น่ากลัวเหมือนกันมันมาพร้อมแรงขายนะครับ ส่วนประเด็นที่มีการถามไถ่กันนะครับเป็นความรู้กันนิดหนึ่งก็แล้วกันเรื่องของการ circuit breaker นะครับถ้าของตลาดหุ้นไทยเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เกือบกันเหมือนกันนะครับตอนที่ลงไปต่ำสุดแถวๆหนึ่งร้อยสิบห้าจุดก็มีโอกาสที่จะเกิด circuit breaker ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้า circuit breaker เนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับหรือการพักการซื้อขายชั่วคราวเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อดัชนีนะครับมีการปรับตัวลดลงกว่าถ้าเป็นช่วงแรกนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คิดจากดัชนีวันก่อนหน้านะครับเมื่อวานนี้ถ้าดัชนีลงไปสัก หนึ่งพัน สามร้อย จุดเนี่ยหรือประมาณ สองพันสามร้อย จุดนะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าจุดเนี่ยจะจะติด circuit breaker เลย นะครับส่วน ช่วงที่สองก็คือถ้ายังลงต่อนะครับช่วงแรกเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะพักสามสิบนาทีนะครับเพื่อลดความร้อนแรงแล้วก็เปิดตลาดซื้อขายต่อถ้าเปิดมาแล้วยังปรับตัวลงต่ออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อง่ายก็คือเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากดัชนีวันก่อนหน้าก็จะพักการซื้อขายอีกราวๆหนึ่งชั่วโมงนะครับหลักอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นหลังจากพักหนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วกลับมาเปิดการซื้อขาย จะไม่มีการพักการซื้อขายแล้วจะยาวจนถึงปิดตลาดเลยก็คืออยู่ว่าช่วงเวลามันจะเกิดช่วงไหนนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นในเสริม circuit breaker ของบ้านเราซึ่งใน ประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นไทยที่ผ่านมามีการนำ circuit breaker เข้ามาใช้สามครั้งนะครับสามครั้งก็คือครั้งแรกเนี่ยในปี สี่สิบเก้า นะครับก็ครั้งนั้นเนี่ยเป็นการที่ แบงก์ชาตินะครับประกาศตั้งสำรองนะครับการสำรอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักลงทุนต่างชาติที่จะมีการเข้ามาลงทุนนะครับก็คือต้องตั้งสำรองไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้โยกออกนั่นเองนะครับก็ทำให้ต่างชาติมีการเทขายหุ้นแล้วก็เกิด panic กับตลาดหุ้นนะครับก็ทำให้ต้องมีการใช้ circuit breaker ขึ้นนะครับส่วนครั้งที่สองกับครั้งที่สามเนี่ยเวลาไล่เลี่ยกันนะครับในปี สองพันแปด เหมือนกันกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับก็อันนี้ก็จากเหตุผลเดียวกันก็คืออเมริกาเกิดวิกฤต hamburger crisis หรือ subprime นั่นเองนะครับวิกฤตเศรษฐกิจของอเมริกา ก็ ทำให้ตลาดหุ้นไทยนั้นมีความจำเป็นต้องใช้ circuit breaker สองวันก็คือในวันที่ สิบ ตุลาคมกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมด้วยผลเดียวกันแล้วก็มีเมื่อวานนี้เกือบนะครับซึ่งถ้าเมื่อวานไม่ถึงก็ก็คงจะเห็นยากนะครับนอกจากว่าดัชนีลงจะลงมาอีกนะครับเพราะว่าโดยเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลงนะครับก็ ก็อันนี้ก็เป็นตัว circuit breaker ส่วนของอเมริกานะครับข้อมูลอเมริกานิดหนึ่งก็แล้วกันเมื่อคืนนี้อเมริกาก็มีการใช้ circuit breaker แล้วนะครับหลังจากที่ตัวของ ดัชนีของดาวโจนส์หรือว่าเซ็ต เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยลดลงต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาจะมีการพักการซื้อขาย สิบห้า นาทีแล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยจะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะพักอีก สิบห้า นาทีส่วนถ้ายังลงต่อถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะพักการซื้อขายเลยจะปิดตลาดเลยนะครับพูดง่ายๆในวันนั้นเลยอันนี้ก็เป็น circuit breaker ของอเมริกานะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลฝากนักลงทุนเอาไว้นะครับ ซึ่งวันนี้เราคงต้องมาดูกันนะครับด้วยสถานการณ์แบบนี้ที่ตลาดหุ้นไทยนั้นปรับตัวลดลงแรงนะครับ จากปัจจัยกระทบนะครับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับเรื่องของ ไวรัสนะครับที่เกิดขึ้นนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปรับตัวลงไปกว่าร้อยจุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ย จะมีโอกาสที่จะ rebound ได้นะครับแต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะไปไหนได้ไกลนะครับเพราะว่าตัวของ sentiment ตลาดเองเนี่ยก็ยังคง มีความไม่เชื่อมั่นนะครับมีความตื่นกลัวแต่ตื่นกลัวแบบไหนไม่รู้นะครับรายย่อยรับ นะครับก็ไม่รู้ว่าไปขนเงินมาจากไหนนะครับก็ก็น่ากลัวครับตอนนี้รายย่อยซื้อยังไม่ถึงสองเดือนเนี่ยจะแสนล้านแล้วนะครับ กองทุนกับต่างชาติเนี่ยสุทธิแล้วเนี่ยกองทุนที่เพิ่งซื้อไปเดือนนี้นะครับที่เพิ่งซื้อไปเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเหลือบวกเฉพาะเดือนนี้นะครับเดือนมีนาคมเดือนเปิดมาเก้า แปด เก้าวันเนี่ย เพิ่งจะเหลือบวกแค่พันกว่าล้านเท่านั้นเองนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าเขาระบายขายเต็มเหนียวนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะลงได้อีกเหมือนกันก็ต้องดูกันนะครับในขณะที่ จากปัจจัยกระทบเรื่องของราคาน้ำมันนะครับแน่นอนมีทั้ง คนที่เสียประโยชน์แล้วก็กลุ่มที่ได้ประโยชน์แน่นอนครับพวกต้นน้ำอย่างที่ได้คุยกันนะครับเขา ได้รับผลกระทบแน่นอนแต่กลุ่มปตท.ก็ส่วนใหญ่อยู่ต้นน้ำนะครับเป็นผู้ผลิต เป็นผู้สอบหาเพราะนั้นราคาน้ำมันมีผลแน่นะครับก็ต้องดูว่าจะไปขาดทุนสต็อกอีกด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่น่าจะได้ประโยชน์นะครับแน่นอนครับจากต้นทุนราคาน้ำมันที่มันลดลงค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนในการผลิตของกลุ่มผลิตภัณฑ์หรือสินค้าหลายๆประเภทหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยได้ประโยชน์นะครับอาทิเช่นนะครับถ้ามองง่ายๆก็กลุ่มโลจิสติกส์นะครับนี่รวมถึงสายการบินด้วยนะฮะช่วงนี้อาจจะได้ประโยชน์ด้วยเลยนะครับก็เข้ามาช่วยบรรเทาเรื่องของ โควิด สิบเก้า ไปได้พอสมควรเหมือนกันนะครับจากราคาต้นทุนของน้ำมันที่จะลดลงอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเรื่องโลจิสติกส์เนี่ยต้นทุนน้ำมันเป็นเป็นหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันลดลงกลุ่มนี้จะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวเนื่องที่มีสินค้าที่จำเป็นที่ต้องมีการขนส่งเยอะๆนะครับซึ่งถือเป็นต้นทุนหลักก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้เหมือนกันนะครับรวมถึงกลุ่ม รับเหมาและวัสดุก่อสร้างนะครับพวกนี้ต้นทุนก็จะมาจากน้ำมันด้วยนะครับก็จะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ที่บวกสวนตลาดอย่างกลุ่มยางมะตอยเทสโก้นะครับพอต้นทุนน้ำมันมันจะถูกลงนะครับต้นทุนของที่จะมาทำยางมะตอยเขาก็จะถูกลงนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นไม่กี่ตัวที่บวกสวนตลาดค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ได้ประโยชน์ตรงนี้รวมถึงกลุ่มปิโตรเคมี นะครับที่เป็นผู้ผลิตนะครับใช้ผลิตภัณฑ์พวก commodity จากน้ำมันเป็นหลักนะครับตัวนี้ก็จะมีต้นทุนที่ถูกลงแต่ก็ต้องดูนะครับพวกนี้จะขาดทุนจาก stock loss หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาต้นทุนที่เขาซื้อน้ำมันมาก่อนหน้านี้แล้ววันนี้ราคาน้ำมันลงเยอะเนี่ย ก็อาจจะมีส่วนที่ขาดทุนจากตรงนี้ได้เหมือนกันถ้าใครสต็อกอยู่เยอะก็อาจจะไม่ ผลประโยชน์เนี่ยอาจจะได้รับไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือในกลุ่มของปั๊มน้ำมันนะครับตรงนี้เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าแน่นอนครับราคาน้ำมันที่ถูกลงเมื่อวานนี้ปตท.ก็ปรับลดราคาลงแล้วนะครับเช้าวันนี้แล้วก็น่าจะปรับลงอีกนะครับก็จะทำให้กลับมากระตุ้นการ ใช้น้ำมันนะครับการใช้รถยนต์เพิ่มเดินทางมากขึ้นนะครับเพราะน้ำมันน้ำมันมันถูกลงนะครับก็จะมีการเข้ามาใช้เยอะขึ้นแล้วก็ในตัวของสัดส่วนเรื่องของ margin ราคาตลาดเนี่ยก็จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับก็ยังมีส่วนต่างที่ที่ดีอยู่นะครับเพราะนั้นน้ำมันขาลงนี้ปั๊มน้ำมันจะได้ประโยชน์แต่อย่างที่บอกครับก็จะมีเรื่องของ stock loss เข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันเพราะว่าพวกนี้ก็มีการซื้อน้ำมันแต่เพื่อว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อกันสต็อกกันมากมายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าราคาน้ำมันก็สูงนะครับเราคงมองแนวโน้มก่อนหน้านี้เนี่ยมันค่อนข้างเห็นชัดแต่ไม่คิดว่ามันจะลงแรงขนาดนี้อาจจะมีบางส่วนที่ขาดทุนบ้างแต่ก็ไม่น่าจะเยอะนะครับแต่ถ้าสถานการณ์มันยืดเยื้อกลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับอย่างเด่นๆแล้วก็อย่างพวก พี ที จี นะครับพวก เอสโซ เหล่านี้เป็นต้นที่มีปั๊มน้ำมันนะ พี ที จี เยอะนะครับอันนี้น่าจะได้ประโยชน์นะครับก็ลองติดตามมาดูกันแล้วกันนะครับแต่นี้ทั้งนั้นก็ต้องพิจารณาประกอบนะครับบรรยากาศยังไม่ค่อยดีนักนะครับไม่ได้ดูแล้วอันนี้ก็รวบรวมมาจากบทวิเคราะห์นะครับของนักวิเคราะห์ ก็ ไม่ได้บอกว่าได้ประโยชน์จริงแล้วก็สามารถเข้าซื้อได้เลยในขณะนี้นะครับเพราะถึงบอกว่าตอนนี้ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับถ้าเราซื้อเพื่อถือนะครับรอปันผลนะครับรอการฟื้นกลับ เงินเย็น นานๆสามปีห้าปีอันนี้ได้นะครับก็ถือว่าก็เป็นจังหวะที่มันน่าสนใจไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยเราหวังเพียงแค่ capital gain หรือส่วนต่างราคาหุ้นเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่นะครับเพราะส่วนใหญ่หุ้นพวกนี้ขึ้น เอ็กซ์ ดี ไปหมดแล้วนะครับก็ก็แต่สั้นจะไม่ได้ประโยชน์จากปันผลแล้วล่ะนะครับเพราะนั้นก็น่าจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะครับถ้าจะเข้าไปจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องเล่นรอบระยะสั้นนะครับรับต่ำแล้วมีจังหวะ rebound ก็ต้องขายนะครับแต่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับค่อนข้างยากเพราะตอนนี้มันคาดการณ์สถานการณ์ค่อนข้างลำบากนะครับอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็เหมือนหลอกนะครับ ลงไปเก้าสิบกว่าจุดแล้วก็มีพยายามเด้งกลับขึ้นมานะครับ แต่สุดท้ายก็กดลงไปอีกอันนี้ก็มันจะเป็นลักษณะแบบนี้อีกนะครับก็ถือว่าพึงระมัดระวังกันไว้แล้วกันแต่อาจจะไม่ได้หนักหนารุนแรงเหมือน เมื่อวานนะครับอันนี้ก็ฝากกันเอาไว้ก็แล้วกันนะครับก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะครับที่อาจจะดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับก็เมื่อวานนี้มันลบไปเยอะนะครับแต่ก็ต้องสู้ครับครับให้กำลังใจกันอย่าเพิ่งไปวิตกนะครับตลาดลงได้ก็ขึ้นได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูเพียงแต่ว่าสถานการณ์ต่างๆรอมันชัดเจนแล้วก็คลี่คลายก่อนก็แล้วกันนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งคันอย่าเพิ่งคันมือนะครับถึงแม้จะมีเงินนะครับเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าตอนนี้รออย่างเดียวครับ wait and see นะครับฝึกอดทนไว้เพราะนั้นถ้าเราอดทนตรงนี้ได้ต่อไปเราก็อดทนที่จะรวยได้เหมือนกันนะครับก็ฝากกันเอาไว้นะครับขอทุกท่านโชคดีมีกำไรกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมชัดปันทิติเวชและทีมงาน Stock Focus ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพูดคุยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ